สวัสดีครับ ผมนายสรกฤช บุญเผื่อน วันนี้ผมจะมานำเสนอนั่นคือ Smart Home บ้านอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที Smart Home ที่ได้แนวคิดจาก Internet of Things มาต่อยอด ไอ โอ ที คือแนวคิดของอุปกรณ์ในการใช้ชีวิตประจำวันของอย่างเรา สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เอามาเชื่อมต่อและรับข้อมูลด้วยกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต ทำให้เราสามารถสั่งอุปกรณ์เหล่านั้นจากที่ไหนก็ได้ ไอ โอ ที โดยอุปกรณ์แต่ละชนิดสามารถเชื่อมต่อ ติดต่อสื่อสารกับอุปกรณ์อื่นๆภายในบ้าน หรือมือถือผ่านทางเครือข่าย Wi-Fi หรือตัวอุปกรณ์สามารถใส่ซิม ส่งข้อมูลไปทางอุปกรณ์อื่นๆของมือถือได้ ตัวอย่างเช่น หากเรามีหลอดไฟอัจฉริยะ ถ้าเราจะเอาสมาร์ทโฟนมาควบคุมในการหรี่ไฟมันยังไม่สามารถทำงานได้ทันที เพราะหลอดไฟจะต้องมีแผงควบคุมหรือตัวกลาง เพื่อเป็นสะพานในการเชื่อมต่อให้ควบคุมผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนกับหลอดไฟ การสร้างสมาร์ทโฮมจะต้องมีอยู่ สาม ส่วนนั่นก็คือ หนึ่ง ตัวควบคุมในการทำงาน อย่างเช่น อุปกรณ์ต่างๆ หลอดไฟ ลูกบิดประตูสามารถทำงานตามลักษณะของมันได้ตามปกติ แต่ไม่สามารถทำงานคำตามคำสั่งของเราได้ด้วยตัวของมันเอง จะต้องผ่านตัวควบคุมในการทำงานที่จะต้องควบคู่กัน อย่างเช่นปลั๊กไฟที่เป็น Smart Plug Wi-Fi ตัวปลั๊กเองจะต้องมีการผ่านควบคุมการทำงานแล้วไปต่อ Wi-Fi หรือควบคุมผ่านแอปพลิเคชันมือถือ สอง ข้อมูลหรือ Data อุปกรณ์ต่างๆ ส่งข้อมูลออกมา เช่น ตัววัดอากาศ วัดอุณหภูมิ ความเบาบางของอากาศ บรรยากาศ เหล่านั้นคือ Data ที่จะจัดเก็บอุปกรณ์ในการคำนวณ ตัวอุปกรณ์ก็จะทำหน้าที่ด้านฮาร์ดแวร์ ส่วนตัวควบคุมการจัดเก็บข้อมูล แต่ต้องไปยังประมวลผลในตัวเองไม่ได้ จะต้องผ่าน Wi-Fi หรือซิมมือถือ แล้วแอปพลิเคชันจะช่วยการคำนวณค่านั้นออกมา สาม Automation หรือ Smart Home Automation ถ้าแปลตรงตัวของคำว่า Auto ไหนๆ เราก็อยากจะเห็นคำว่า Smart Home แล้วเราก็อยากเห็นความสะดวกสบายใช่ไหมครับ แต่เราอ่ะก็อยากให้มันคิดมันแทนเราก็คือ Automation เป็นการส่วนในการสั่งอุปกรณ์ต่างๆ ตามที่เราตั้งไว้อย่างเช่น สั่งเปิดม่านตอนเก้าโมง ในช่วงแดดออกของทุกๆวัน ส่วนก่อนนอนเราก็อยากให้มันปิดม่านลงก่อนเข้านอน เรียกได้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นอ่ะมันทำงานแทนเราได้เลย แต่ถ้าล้ำไปกว่านั้นอีกจะต้องมีตัวเซ็นเซอร์ในวัดค่าแดด ว่าความจ้าความสว่าง ให้ม่านปิดเมื่อบังบังแสง แต่ถ้าสภาพแดดมันมืด ให้ม่านมันเปิดเพื่อช่วยรับแสงนอกมากยิ่งขึ้น การควบคุมอุปกรณ์ต่างๆของ Automation จะช่วยทำให้เราวางแผนในการจัดงาน แล้วแอปพลิเคชันจัดผ่านทางมือถือได้ โดยไปถึง Smart Home Easy Connect นั่นเอง